อ่ะเดมี่จะใส่เดมี่จะใส่ อ่ะเดมี่ใส่อ่ะเอาถุงเท้าออกด้วย โอเคโอ้พี่จันส้นสูงต้องใส่ไม่ต้องใส่ถุงเท้า โอ้โห เข้ากับชุดเดมี่เลยเป็นสีแดงเนี่ย ตรงนี้ก็สีแดงเห็นไหมคะ Are you okay? Don't fall down โอ้ยเขาอยากเราไปขี่รถตุ๊กตุ๊กขี่รถตุ๊กตุ๊กเหรอคะ
อันนี้เดมี่ไม่ยอมถอดเลยนะคะส้นสูงนะคะจากมาเก๊าเออ ไม่ใส่สบายเนาะใช่ไหมคะ ดีเห็นไหมสบายมากเลย เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมที่สุดเลยไหมคะ?